สวัสดีครับ ผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักร อันนี้เป็นโอริโอ ก่อนอื่นเราเอาโอริโอมาฉีกก่อน แล้วก็ดึงโอริโอขึ้นมานะครับ อันนี้โอริโอ โอเค โอริโอ เสร็จแล้วเราก็กินมันเข้าไป แล้วเราก็เป่า <laughs> เจ๋งไหมครับ กลโอริโอ สนใจติดต่อได้นะครับ ใครอยากจะรู้ว่าทำยังไงต้องโทรถามนะฮะ ไลน์มาก่อนแล้วจะบอกเบอร์ แล้วค่อยโทรถามนะครับ แต่จะไม่บอกทางไลน์นะครับ รู้แล้วอย่าไปบอกใครทำยังไง ลองไปทำเล่นดูกลโอริโอ กินไม่รู้จักหมด <laughs> สวัสดีครับ